สวัสดีครับ แล้วเราก็มาถึงคลิปที่ 8 นะครับ ซีรีส์การจัดพอร์ตลงทุนตามเป้าหมายนะครับ คลิปที่ 8 เนี่ยก็คือเรื่องการจัดพอร์ตแบบแยกเป้าหมาย แล้วก็คำนวณผลตอบแทน นะครับ อันเนี้ย ผมขอเท้าความที่คลิปที่ 7 นิดหนึ่งว่าตอนนี้เรามีพอร์ตความเสี่ยงและความคาดหวังเนี่ยอยู่ 3 แบบนะครับ อยู่ 3 พอร์ต ตามตัวอย่างใน X ที่ยกตัวอย่างเมื่อคราวที่แล้วนะครับ เขามีพอร์ต ที่จะต้องเสี่ยงน้อย เน้นปลอดภัยนะครับ ผลตอบแทนคาดหวัง 1.5% อันนี้คือพอร์ตที่จะเก็บเงินออมนะพอร์ตเสี่ยงกลางเน้นสมดุลก็คือเก็บเพื่อการศึกษาบุตร แล้วก็พอร์ตเสี่ยงสูงเน้นเติบโต คาดหวังผลตอบแทนระดับ 9% อันนี้ก็คือเพื่อเตรียมเกษียณแล้วก็เก็บยาวๆ 20 ปี ทีนี้อยากจะให้ดูไส้ใน อยากให้ดูไส้ในว่า เอ๊ะ พอเอามาจัดพอร์ตจริงๆ หน้าตาพอร์ต เมื่อเอามาประยุกต์กับหุ้นไทยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยผมก็ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่าพอร์ตที่ใน X จะจัดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เงินสดและอื่นๆ อื่นๆ เช่นอะไร อะไรที่ใกล้ๆกับเงินสดและมีความชัวร์ของ เงินต้น เช่นตราสารหนี้หุ้นกู้อะไรพวกนี้นะครับ return เนี่ยอาจจะเป็น 1% 3% นะครับ ในที่นี้ผมมีบอกอีกตัวหนึ่งประกบด้วย คือตัว DD คือตัว drawdown drawdown เนี่ยคืออะไร drawdown คือโอกาสที่มันจะยุบลงมาได้ด้วยนะครับ ว่ามันเหวี่ยงแค่ไหนนะครับ กราฟของ drawdown นี่คืออะไร มันจะเป็นรูปนี้นะฮะ อันนี้ผมเอามาจาก Investopedia นะครับ drawdown เนี่ยมันวัดจาก peak นะ เล่าให้เป็นไอเดียนะ มันวัดจาก peak ว่ามันสามารถตกลงมาต่ำสุด ได้แค่ไหน ถ้าสมมุติว่า drawdown เปอร์เซ็นต์เยอะๆ แปลว่ามันเหวี่ยงฮะ มันตกลงมาได้เยอะ ตัวนี้ผมให้ข้อมูล drawdown เป็นค่า ประมาณการเข้าไปให้ด้วยนะ ใน X สามารถสร้างพอร์ตยังไงได้บ้าง 1 คือเงินสดแล้วก็พวกหุ้นกู้นะครับ 2 คือหุ้นไทยที่เป็นกอง REIT แล้วก็ Infrastructure Fund นะครับ ซึ่งให้ Return ประมาณ 7% ปีที่แย่มันสามารถลบได้ 15% เราจะอ่านผลแบบนี้นะ หุ้นไทยแบบ Defensive หุ้นไทยแบบ Defensive หุ้นประเภทที่ 2 ของ Peter Lynch นะครับ หุ้นสาธารณูปโภค ไฟฟ้าประปาโทรศัพท์พลังงานนะ ผลตอบแทนต่อปีอาจจะประมาณ 10% แต่ในปีที่แย่ ย้ำว่าปีที่แย่นะ มันสามารถลงได้ 25% เนี่ยคือ เพื่อให้เข้าใจความเหวี่ยงนะครับ หุ้นไทยแบบ growth ผลตอบแทนอาจจะ 12% ในปีที่แย่ในปีที่วิกฤต มันอาจจะลงได้ถึง 30 ส่วนหุ้นไทยแบบ speculative นะครับ ผลของมันเนี่ยเราอาจจะคาดหวัง return ได้ปีละ 20% แต่อย่างว่ามันมีโอกาสบวกมาก มันก็มีโอกาสลบได้นะ ก็คือในปีที่แย่มันอาจจะลบได้ 40% ครับ ดังนั้นถ้าเราโฟกัสแบบนี้นะ 3 พอร์ตพอร์ตออมฉุกเฉิน พอร์ตการศึกษาลูก และก็พอร์ตเตรียมเกษียณเนี่ยอย่างที่บอกว่าแผนของออมฉุกเฉินเล่นอุด กองหลังเยอะ แผนของการศึกษาลูกเล่นกระจายมีทุกตำแหน่ง แผนเตรียมเกษียณพร้อมบุกเพราะว่าระยะเวลายาวนะครับอันนี้ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ออกมาเป็นพอร์ตจะได้หน้าตาประมาณแบบนี้ผมใส่เป็นตุ๊กตาเข้ามาให้ดูนะครับ ว่าถ้าเป็นเงินออมฉุกเฉินเนี่ย พอร์ตที่1เงินออมฉุกเฉินเงินสดหรือว่าพวกตราสารหนี้อื่นๆนะเราต้องใส่ประมาณ 90% เลย ตราสารหนี้หุ้นกู้ระยะสั้นอย่างเงี้ยอาจจะต้องใส่ 90% เพราะอะไรเพราะเป้ามันแค่ปีเดียวเองฮะ เวลาสั้นดังนั้นการจะเก็บเงินให้ถึงเป้าหมาย1ล้านบาทส่วนใหญ่ต้องใช้น้ำพักน้ำแรงของเรามันไม่ได้มีเวลาให้เกิดมหัศจรรย์การทบต้นหรือมีเวลาแก้ตัวใน เราไม่พร้อมที่จะวัดกับปีที่อาจจะเจอปีไม่ดีหรือว่า ไม่อยากจะไปฟลุกกับปีที่ดีนะครับเราเอาชัวร์ดังนั้น 90% เป็นเงินสดและอื่นๆเราอาจจะลงทุนในกอง REIT และ Infra Fund ที่เราคิดว่าโอเคใช้ได้สัก 10% นะจะเห็นได้ว่าเนี่ยคือกองหลังเยอะเห็นไหมฮะกองหลังเยอะ ในขณะที่พอร์ตที่2การศึกษาลูกนะครับการศึกษาลูกเนี่ย 50% เป็นเงินสดแล้วก็พวกตราสารหนี้ที่เหลือนะครับอีก3ส่วน15 15 20นะครับลงในพวกกอง REIT Infra Fund หุ้น Defensive นะครับแล้วก็หุ้นเติบโต จะเห็นได้ว่ามีการกระจายนะกองหน้ามีกองกลางกองหลังมีกองหน้าแล้วก็กองกลางกองหลังด้วยนะครับอันนี้จะคาดหวังผลตอบแทนได้ 5.5% ตามรูปนี้เลยฮะ 5.5% ก็คือ โทษนะก็คือตามรูปนี้ 5.5% คือตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมฮะแล้วก็สุดท้ายฮะ พอร์ตที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนคาดหวังประมาณ 9% ได้เนี่ยคือพอร์ตเตรียมเกษียณพอร์ตเนี้ยพอร์ตที่3นะครับลงทุนระยะยาว 20 ปีแต่เป้าหมายใหญ่ 20 ล้าน เงินสดและอื่นๆใส่ได้ประมาณ 20% นี่คือพอร์ตแบบ 80-20 นะฮะที่เหลืออีก 80% เป็นหุ้นโดยที่หุ้นเนี่ย คือมีตั้งแต่กองหน้าสุดๆเลยคือหุ้น speculate ก็คือพวกหุ้นประเภทที่ 4 5 6 ของ Peter Lynch นะครับหุ้นวัฏจักรหุ้น turnaround แล้วก็หุ้น asset play นะครับซึ่งมีความหวือหวาพอสมควรนะหุ้น growth คือหุ้นเติบโตหุ้น defensive ครับสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับมีความมั่นคงในระดับนี้แล้วก็กอง REIT และ Infra Fund เนี่ย 80% อยู่ในหุ้นก็จริงแต่กระจายในหุ้นตั้งแต่เสี่ยงกลางๆไปถึงเสี่ยงมาก นะอันนี้คือตัวอย่างซึ่งเมื่อเอามาคำนวณกับผลตอบแทน return ที่ 1% 7% 10% 12% และ 20% ตามตัวอย่างเนี้ยมันจะได้ผลตอบแทนออกมา 9% แบบนี้นะครับตามตัวอย่างนี้อันนี้คือ 5.5% นะครับและตามตัวอย่างนี้ 90% ในเงินสดและอื่นๆและ 10% ใน REIT และ Infra Fund ก็จะได้ผลตอบแทนประมาณ 1.5% นะครับอันนี้ก็คือ รูปแบบของตัวอย่าง การจัดพอร์ตแยกเป้าหมายแล้วก็ตัวอย่างว่าเราใส่อะไรได้นะครับที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วก็สามารถได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวังในระยะเวลาที่เรากำหนด ซึ่งในที่นี้ที่ผมแนะนำว่าให้แยกพอร์ตคืออะไร จะเห็นได้ว่าเงินสดตรงนี้นี่ก็เงินสดนี่ก็เงินสดนี่ก็เงินสดใช่ไหมเราใส่เป็นเงินสดบัญชีเดียวได้ไหมคำตอบคือ จริงๆก็ได้นะแต่เราต้องแยกประสาทว่าเงินสดในนี้มันมีเงินที่เตรียมไว้เป็นเงินฉุกเฉินด้วยนะมันมีเงินที่เตรียมไว้การศึกษาลูกด้วยนะและมีเงินที่เตรียมเกษียณด้วยด้วยเหตุนี้ผมถึงบอกว่ามนุษย์คนเรียกว่า เราแยกประสาทได้ลำบากวิธีที่ดีกว่านั้นเนี่ยคือ เงินสดเราก็ถือไว้3บัญชีฮะถือไว้3บัญชีบัญชี1บัญชี2บัญชี3เห็นไหมหุ้นก็เหมือนกันนะเราก็มีพอร์ตหนึ่งพอร์ต ที่ถือหุ้นประมาณแบบนี้แล้วมีอีกพอร์ตหนึ่ง เนี่ยพอร์ตที่2ถือหุ้นประมาณนี้สำหรับเป้าหมายที่2แล้วมีอีกพอร์ตหนึ่ง ที่ถือหุ้นตามเป้าหมายนี้เป็นพอร์ตที่3นะครับอันนี้คือการ พอร์ตแบบแยกเป้าหมายและผลตอบแทนแล้วก็การแยกพอร์ตครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ